นอนไม่หลับกิ๊กไม่เคยนอนได้เองมาเป็นระยะเวลาหลายปี หลับเต็มที่ก็ 2-3 ชั่วโมง แล้วก็สามีพบว่าเหมือนกิ๊กมีอาการผิดปกติทางอารมณ์ ก็ได้พาไปหาหมอ แล้วหมอก็วินิจฉัยค่ะว่ากิ๊กเนี่ยเป็นไบโพล่า type 2 ซึ่งก็คืออาการที่จะมี mania กับ depress สลับกันไปแต่ละช่วง ทีนี้กิ๊กก็เป็นอย่างนี้ค่ะมาหลายปีกินยามานานนะคะ อาการหนักๆที่เป็นเลยอะค่ะ ก็คือก็ตื่นขึ้นมาก็พบว่าร่างกายตัวเองเนี่ยอ่อนเพลียมากๆ ไม่เคยนอนเองได้ต้องพึ่งยาตลอดเวลา จนกระทั่งกิ๊กย้ายมาอยู่ที่คริสตจักรนิวไวกิ๊กก็ได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับการรักษาจากพระเจ้า กิ๊กก็อธิษฐานกับพระเจ้าว่ากิ๊กอะอยากเลิกกินยา แล้วพระองค์ก็ให้กิ๊กหลับได้เองเป็นครั้งแรกนะคะ ในรอบเกือบจะ10 ปีเลยอะค่ะ ที่กิ๊กหลับได้เองโดยที่ไม่มียานะคะ ขอบคุณพระเจ้ามาก ๆ เลยนะคะ ที่พระองค์อะรักษาชีวิตของกิ๊ก